สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ของทุกๆปีนะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกายสุขใจคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอเนาะ มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่ค่ะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ มาดูวันนี้เขามีความรู้สึกยังไงบ้าง เขามีข้อความอะไรจะส่งถึงคุณนะคะ แต่มันเป็นพลังงานรวมนะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจ ข้อความที่ฟังแล้วรู้สึกดี มันดีต่อใจนะคะ แต่ถ้าข้อความไหนที่ฟังแล้วมันรู้สึกแย่นะคะ หรือมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณ ก็ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ ปล่อยผ่านนะ ถ้ามันไม่ตรงก็คือไม่ต้องโยงเข้าหาเรื่องของตัวเองเนาะ มาดู วันนี้เขาจะบอกคุณว่าอะไรบ้าง มา เขารู้นะว่าคุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขากลัว เขาบอกว่างั้นนะ เขาอะปฏิเสธความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ เนี่ย อยากจะเอาคุณออกจากหัวก่อนนะตอนนี้ แต่ความทรงจำเรื่องราวของคุณเนี่ยมันตามล่าเขามากเลยนะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอก เขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร เขาพยายามที่จะลืมคุณนะ แต่เขาทำไม่ได้ เขารักคุณด้วยหัวใจเลยนะ ทั้งหัวใจทั้งจิตวิญญาณ เออ เขาไม่รู้เขาจะพูดจะบอกกับคุณยังไงดี คุณคือคนเดียวนะที่เข้าใจเขาจริงๆ เออ แล้วเขาก็ยังมีความหวังนะ ว่าเรื่องของคุณกับเขาเนี่ย มันจะหาทางออกได้ ชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ มันวุ่นวายยุ่งเหยิงมากเลยนะ เขาอยากจะเป็นเหมือนคุณ ไม่มีใครที่จะเข้าใจเขานะ นอกจากคุณนะ เหมือนอันนี้เลยเขาบอกว่าคุณอะเข้าใจเขาดี แต่ความร้อนแรงระหว่างคุณกับเขานี่มันบ้าบอมากมายนะ มันเข้มข้นมากมายเลยอะ มันจบลงแล้วหรือเปล่า ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ก็ไม่รู้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะ แต่เขาก็กลัวการถูกปฏิเสธ ไม่มีใครเชื่อเขาเลยอะ ทำไมถึงไม่มีใครเชื่อเขาเลย เขาชอบอารมณ์ขันของคุณนะ เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องความไว้วางใจนะคะ เพราะว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ดีเนาะ มันเป็นประสบการณ์ มันเป็นอดีตที่เจ็บปวดของเขาอะ เขาเสียใจกับการกระทำของเขานะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณนะ เขาเป็นคนทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเองแหละ เขารู้นะว่าเขาอะต้องไปจัดการกับตัวเขาเองก่อน เขาปล่อยให้คนอื่นเนี่ยมามีอิทธิพลในการตัดสินใจของเขานะ มันมีอิทธิพลในการเลือกการตัดสินใจของเขา เขารู้สึกเหมือนคุณน่ะกำลังขู่เขาอยู่ ความรักอิสระ ความเป็นอิสระ ความเป็นตัวของตัวเองของคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากมายเลย เขาอยากจะจูบคุณจังเลยอ่ะ เขาเสียใจนะที่เขาทำตัว toxic นะ แต่เขาก็ชอบคุณมากๆเลย I am in love with you โห เขาตกหลุมรักคุณอยู่นะ เขาฝันกลางวันนะ ฝันถึงอนาคตของคุณกับเขา คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนกลายเป็นเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ เสียงของคุณเนี่ยคะ เหมือนเครื่องบำบัดเลย เขาว่างั้น เขาฟังเสียงคุณได้เป็นชั่วโมงเลยนะ เวลาที่เขาเห็นดอกไม้เขาก็จะคิดถึงคุณตลอดเลย ว้าว นี่เหรอคือรักแท้ มันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณนะที่คุณสอนให้เขาได้รู้นะว่ารักแท้คืออะไร เขาดีใจมากๆเลยนะที่เขาได้เจอคุณ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะได้เจอกับคุณจริงๆ เวลาที่เขาเศร้านะ แล้วเขามองดูรูปคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมากเลย คุณเป็นเหมือนลัคกี้ชาร์มนะ เป็นเหมือนเครื่องรางของความโชคดี ตั้งแต่เขาได้เจอคุณเนี่ยรู้สึกเหมือนมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเขานะ หวังว่าเธอจะเข้าใจ จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม คิดถึงมากนะรู้ไหม เราดีกันนะ อยากมีเวลาอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ใจตัวเอง แค่ได้คิดถึงก็มีความสุข อยากเป็นคนที่เธอรัก อย่าไปจากฉัน ขอเป็นเพื่อนใจได้ไหม ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนเธอเออ ผิดที่ฉันเอง ดูเธอเปลี่ยนไป ผิดไปแล้ว กลับมาได้ไหม โอ้โห มาดูแล้วเขา มาดูอันนี้ว่าเขาจะบอกเรื่องราวของคุณกับเขาว่าเป็นยังไง เขายังส่องคุณอยู่นะ ส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่ ติดตามคุณอยู่นะ อืม เขาก็ยังมี passion ในตัวคุณนะคะ ต่างคนก็ยังต่างมี passion ในกันและกันแหละนะ แต่ ไม่รู้นะ เหมือนกับความสัมพันธ์มันดูจะ toxic toxic นิดนึงนะคะ ใครบางคนเนี่ยขี้หึงขี้หวงมากเกินไปหรือเปล่า เออ ตามติดตามหึงตามหวงมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ตามส่องดูไม่ห่างเลยเนี่ยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาบ่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ